ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับผมเข้าสู่นะครับ Dota ทู League of the Truth ซีซั่นที่ สอง ครับ
เกมเริ่มแล้วครับเป็นเลนตามคาดนะไม่มีอะไรผิดคาดนะ อุ้ยโอ้โหแล้วเรียบร้อยโดนเปิดมาตรงเนินครับ บี เค บี ใช้ไปแล้ว ที บี แล้วพยายามยัด damage อยู่แต่ว่ายัด damage ใส่นิกที่มุดดินอยู่ครับเหมือน damage ไม่พอและไงขาดอีกนิดนึงโอ้โหได้ครับแต่ว่าเจ็บไปเยอะอยู่แล้วโอ้โหซันเดอร์ออกมากับร่างปลอมอาร์โกเดนพยายามยืนยิงสู้อยู่ครับมีคน save ไหมมีคน save ไหมเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเรียบร้อยครับผมทีบีโดน buyback ไม่ไหวแล้วครับแบสเซิลโดนโซนออกครับโดนสกาดี้ตีรัวๆไม่ไหวครับเกมนี้ โอ้โห น่าจะ จี จี ครับบ้านน่าจะแตกนี่เกม well played มาจากวาเลนครับแล้วก็จบไปครับเกมแรกยิง Healing Ward อย่างนี้เลยเหรอครับ สำหรับวาเลนแล้วเข้ามาแล้วโอ้โหโดนไซโคนพร้อม Hex จะหนียังไงเนี่ยจะหนียังไงหนีไม่ได้ครับตายไปเลยครับสปิริตเบเกอร์ โอ้โหแล้ววาเลนโดนตีเรื่อยๆครับ แล้วลายขอลงมาพร้อมกับฟอสตาร์หลบทุกอย่างวาเลนกำลังจะล่วงหรือเปล่าวาเลนวาเลนหนีออกไปได้ครับแต่ว่าเพื่อนก็ตายอยู่ดีโดน chain ต่อเรื่อยๆชีวากาศเข้ามา slow เรื่อยๆครับเพราะกับรถ regen ลิกิพยายามตีแต่ว่า damage มันช่างน้อยเหลือเกินลิกิใส่ค้อนลิกิใส่ค้อนแล้ว stun เข้ามาได้ครับยังไงโอ้โหพยายามที่จะหลบพิวๆหลบแต่ว่าลิกิลิกิลิกิไม่มี detection รอดไปได้ครับ โอ้แล้วอย่างพีเคโดนไขต่อรัวๆ โอ้โหเรียบร้อยโดน stun เข้ามาช็อตนี้แต่ว่าฮิวขึ้นมาสู้ครับเด้งสู้กับเวสเซลอยู่แล้วฟอร์ตาฟออกได้เรื่อยๆไม่ไหวจริงครับ ฆ่าใครไม่ได้เลยครับทีมันโนนทิมเบอร์ซอได้เด้งเลือดมาแล้วยังไงโอมิสแลเข้าไปเต็มข้อสอง support น่าจะไปหวัดเรียบร้อยวาเลนโดนดอกสุดท้ายครับ ไม่ไหวแล้วกูเกมเบลเพย์เลยครับวาเลนบอกไม่เอาแล้วครับ สู้ไม่ได้ครับสำหรับอันโนน จี จี ครับ